กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมผ้าเช็ดตัวราคาถูกแล้วนะครับ ใครที่คิดว่าช่องนี้เป็นช่องขายของ ขอให้คุณตัดทิ้งเดี๋ยวนี้ ชื่อ channel เนี้ยมันได้มาจากตอนที่ผมชอบใช้ผ้าเช็ดตัว เป็นตัวของตัวเองอะบ่อยๆ คือเอาผูกคอเลยพาดคอตัวเองไม่ใช่ผูกคอพาดคอตัวเอง ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเชอร์แมนนะครับ หรือว่าเชอร์แมนในตำนาน เชอร์แมน M4 ตอนแรกจะไปสายชัฟฟิน แต่เดี๋ยวคิดไปคิดมาเดี๋ยวไปสาย M4 ดีกว่า ฉะนั้น
This is not okay.
ถอยเลย
This needs to stop now.
โอเควิจัยเรียบร้อยแล้ว แต่ผมไม่เอาคันนี้ โอเค อุ้ย ไทเกอร์มาอยู่ 93,000 903,000จัดไปเหลือตังค์เหลือๆไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมปั่นป้อมก่อนแล้วกัน โอเค ไปเราลองรถคันใหม่กันเลย ตอนแรกจะมาเล่นเชอร์แมนนะ แต่คิดไปคิดมาเอานี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปตัดเข้าตอนที่เข้าหน้าเกมแล้ว เอ้ย เข้าหน้าตอนที่จะไปแล้ว โอเค ดีดนิ้ว โอเค เราได้มาเจอละห้อง ให้ลูกHE มา โอเคไป let's go โอ้โห โคตรอืดเลยตอน ก็จะเอาอะไรกับมันมากรถถังกลางอะใช่หรอ น่าจะรถถังกลางงั้นเดี๋ยวผมขึ้นไอ้กับ STRV เลยกันหวังว่าคงไม่เจอแจ็คพอตนะ อุ๊ยบ่เป็นหยังวะอ้อเย็ดโดโอ้โหถอย โอ้ยด่วนๆเลย ถอย ถอย โอ้โห กระสุน .43 บิด สักหน่อยเดี๋ยววะอ้าว โดนเฉย
Wow!
เชอร์แมนเหรอหมุนหมุน ยาย ไอ้ โอ้ ไม่ ไม่ มันจะไม่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไปเล่นเชอร์แมนก็ได้
Nice.
โอเค เดี๋ยวไปตัดเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้เราก็เจอห้องเรียบร้อยแล้ว อะไรบ้างเนี่ย โอ้ย โอ๊ย ไอ้รถถังญี่ปุ่นไปดิ เฮ้ย อเมริการออยู่
Fuck you.
ไทย C34 รถถังจีนก๊อป VK อุ้ย เอา HE เลยเหรอ นี่ เฮ้ย รถถังทอง โอ้ย ไอ้โง่เอ้ย นี่ ชอฟฟิน ชอฟฟิน ถังอเมริกา
Double Sun Power!
อุ้ย เกือบแหก อยู่ไม่นิ่งเลยเราเนี่ย ฮะ เป็นไร ทำไมอยู่ไม่นิ่ง สวยโอ้ยหัวบินเลย เหลือ เฮาเซอร์เฮาเซอร์เฮเซอร์ ไปดิรออะไรล่ะ ช้อปปิ้งเข้าไปเปิดเลยเดี๋ยว support ฮะ โอ้ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย เอา heavy ก็ได้ ดีจ้า ยิงข้างแม่งเลย ตูดตูด อุ้ยคน reload ตาย คน reload ตาย mission fail โปรแกรม next time mission fail โปรแกรม next time อย่างน้อยเจอแมนนั้นก็ชนะ ไม่ได้คูณ5อีกแล้ว เราไปกันต่อดีกว่า รู้สึกว่าผมชอบคันนี้ ตู้ ไปกันเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มานะ โอเค ในที่สุดเราก็มาเจอกันนะหลังจากที่ผมรอมา
Oh shit.
เกือบครึ่งชั่วโมงเอ้ยเกือบครึ่งนาที
Here we go again.
ว้าวอะไร ข้อเสียของรถถังอเมริกาอย่างหนึ่งก็คือ แม่งบางที่ไป คือบางมากเลยอะแต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันโหลดเร็วโหลดเร็วกว่าชาวบ้านเขา ไงลีโอ ไงลีโอเยอรมัน เฮ้ย รอดักเลยเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ทัน ดีจ้า โอ้ อ้าว อ้าวเป็นไร เป็นไรวะ อุ้ยปืนเพิ่งหัน ยิงคอยิงคอ เฮ้ ฮัลโหล โอเคหนีทำไม เฮ้ยจะไปไหน ช่างมันช่างมันเราไม่ได้สนใจ โอ้โหยิงไม่เข้าเลย ใส่ต้องเล่นแผนนี้แล้วแหละ ปฏิบัติการ สวยงาม เข้าตูดแล้ว อะไร สวยงาม โอ้ย HE จะยิงให้ตูดก็ติดไฟแล้วไง ไม่ใช่นี่ฮอตเฮด โอเค คราวนี้เหลือคันนู้น เอ้าทำไมจอดอยู่นี่วะ ทำไมจอดอยู่นี่วะ วืด เดี๋ยว โอเค เฮลแคท เรียบร้อยชนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดเข้าฉากยิงอย่างเดียวเอาฉากยิงแค่ตอนนั้นเอาตอนฮิตนะ โอเค โอ้ปฏิบัติการ เฮ้ย รอดักเลยเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ทัน ดีจ้า โอ้ อ้าว อ้าว เป็นไร เป็นไรวะ อุ้ยอุ้ยปืนเพิ่งหัน ยิงคอ นี่ เฮ้ย ตูด ตูด ดีจ้า อ้าว โดนเฉย โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับในการเล่นของผมกับM6 เอ้ย M ใช่ดิ M4 A3 E8 นะครับ ก็ตอนแรกก็กะว่าจะเล่นเชอร์แมนอย่างเดียวนะ แต่มันไม่มี มันเดี๋ยวคลิปมันน่าเบื่อเกิน ก็เลยเอาอันนี้ไปด้วย ก็ถ้าใครชอบไอ้เจ้ารถถังคันนี้ ก็เดี๋ยวอาจจะมาเล่นให้อีกนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ขอวิจัยก่อน ต่อไปปืน เอาล่ะสำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จาก channel ผ้าเช็ดตัวราคาถูกนะครับสำหรับวันนี้ผ้าเช็ดตัวราคาถูก ผมขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันเมื่อมีรถถังคันใหม่มาเล่น